เลิกใช้ตีนกับกูขอร้อง เลิกใช้ตีน จะใช้กูทีละแผ่นละสิ ไม่มีทาง กูจะเอาเพื่อนกูติดขึ้นมาด้วยเป็นสิบสิบแผ่นให้มึงเปลืองเล่น <laughs> เลิกได้เลิกสนะคาดกูไว้บนหัวแล้วก็ถามแม่ว่าแว่นตาหนูไปไหนนะเลิกสนะอีบ้า กูอยู่ของกูอย่างนี้ทุกวัน ไม่เคยหากูเจอเลย ที่ผู้ชายนัดเจอครั้งแรกนั่งรถ4-5 ต่อมึงสึกหาเขาเจอ รู้ไหมใครฆ่ารยา <laughs> พยูนไม่ได้ฆ่า แต่กูเนี่ย จะกินขนตามึงเป็นอาหาร มึงจะต้องสังเวยขนตาให้กู อาชีพรองเอาไว้ขี้ แต่อาชีพหลักเอาไว้โดนกอด แล้วก็โดนอ้วก เวลามึงเมาอือฮะเลิกได้ไหม เลิกทะเลาะกับพี่ เพราะหากูแล้วก็จำสลับกันไปสลับกันมา ของมึงก็คืออันที่มันดำกว่าของเขาว่าอีโง่
ค่าไฟแพงขึ้นเลิกโทษกูสักที
ฮะ อยู่ไหนนะ หาอะไรอีก โทรศัพท์อยู่ไหน หาอะไร ให้ตายเถอะโทรศัพท์หายอีกแล้ว อ๋อ ฉันถืออยู่